วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ และการแถลงข่าว สรุปผลการดำเนินงานประจำวันของศูนย์อำนวยการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2568 วันที่ 2 มกราคม ณ สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา เปิดกิจกรรม Long Life ไทยฟิตฟิตกายฟิตใจออกกำลังกายทั่วไทย วันที่ 3 มกราคม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา ครั้งที่ 1 2568 วันที่ 6 มกราคม เวลา 9:30 น.ณ ห้องศูนย์บัญชาการจังหวัดพะเยา ชั้น 3 ศาลากลาง จังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน วันที่ 6 มกราคม ณ ห้องประชุมศูนย์แพทยศาสตร์ ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลพะเยา เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนแผนงานโครงการด้านสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่
นโยบายที่สองคือเรื่องการ เรื่องที่ พยายามอย่ามองว่าเป็น
7 มกราคม ร่วมเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ณ ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 8 มกราคม ณ โดมสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีกระชับความสัมพันธ์ สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา วันที่ 8 มกราคม เวลา 15:30 น.ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เข้าร่วมกิจกรรมคิกออฟ ผู้นำต้องทำก่อน เพื่อเป็นแบบอย่างการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว วันที่ 9 มกราคม เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 1 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการวางแผนและประเมินผลงานสาธารณสุข
นี้อบตเขาก็จ่ายเอง แล้วมีหน่วยปฐมพยาบาลซึ่ง
จังหวัดพะเยา ครั้งที่ 2 2568 และเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกคำรับรองการปฏิบัติราชการตามตัวชี้วัด เวลา 11 นาฬิกาเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ และเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ และสาธารณสุข กรณีหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ปี 2568 วันที่ 13 มกราคม ณ ห้องประชุม 3 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาเข้าร่วมประชุมชี้แจงแผนการตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ
ให้แจ้งมาเป็นลำดับค่ะให้โรงพยาบาลแจ้งประสานจังหวัดหรือสาธารณจังหวัดประสานมาเขตก่อนนะคะทางศูนย์นี้จังหวัดพยานประสานกับทาง
รอบที่ 1 ปี 2568 เขตสุขภาพที่ 1 ผ่านระบบออนไลน์ วันที่ 15-17 มกราคม เข้าร่วมประชุมโครงการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้ระบบส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่ กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบาย Healthy ทั่วไทย คนไทย ห่างไกลโรค NCD วันที่ 22 มกราคม เป็นประธานเปิดคลินิกเบาหวาน ระยะสงบ DM Remission ณ ลานหน้าคลินิก NCD โรงพยาบาลเชียงม่วน จังหวัดพะเยา วันที่ 22 มกราคม เวลา 15 นาฬิกา ณ บริเวณหน้าสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา ขับเคลื่อนกิจกรรมผู้นำพาธรรม ปลูกผักกินได้วิถีพอเพียง วันที่ 24-25 มกราคม เป็นประธานในพิธีเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการศึกษาวัฒนธรรม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ของชนเผ่าบนพื้นที่สูงประจำปี 2568 วันที่ 27 มกราคม ณ ศาลากลาง จังหวัดพะเยา เข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยา
วันที่ 29 มกราคม ณ ห้องประชุมกาสลองคำ อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลเชียงคำ เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off NCD Remission Clinic โรงพยาบาลเชียงคำ วันที่ 30 มกราคม ประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์ และสาธารณสุข กรณีหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ปี 2568
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ขับเคลื่อนนโยบายการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพในการป้องกันโรคและภัยสุขภาพ ปีงบประมาณ 2568 โดยจัดให้มีกิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกวันพฤหัสบดี เวลา 15:30 น.กิจกรรมแข่งขันเปตองของทุกกลุ่มงาน และกิจกรรมยืดเหยียดร่างกายทุกวัน เวลา 10:30 น.เป็นต้น